นี่ล่ะพญาพานเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนับประสาอิหยังกับคนเฮาธรรมดาเดินดินธรรมดาพญาคำผาน
อืม
ล่าสุดอินฟลูชื่อดังคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างพี่น้องเรียกว่าสำหรับวันนี้ออกมาอัดคลิปขอโทษสังคมหลายคลิปนำกันแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมพญาคำผาน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยคพันธ์โคตรโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอีหลีพี่น้อง
อ่ะเรียกว่าร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับอินฟลูชื่อดังคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างก่อนหน้านี้เขาได้มีการอัดคลิปวิดีโอเว้าฮอดเว้าถึงคุณพ่อหลายคลิปนำกันเพียงคำพานบ่ว่าสิเป็นการชื่นชมในเรื่องของความพยายามแม่นบ่ความตั้งใจทำมาหากินของเพิ่นถือว่าคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างนี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับอินฟลูอีกหลายๆท่านให้กับครีเอเตอร์หน้าใหม่อีกหลายๆท่านพี่น้อง
ครับผม อืม ครับ
แล้วเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องหลายๆคนก็สิฮู้ข่าวแล้วอ่าเมื่อมือสองมือที่ผ่านมานี่ล่ะเรียกว่ากลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลอ่ามีหลายเรื่องหลายราวเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งล่าสุดนี่สำหรับคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นได้มีการไปผ่อนทางโทรศัพท์แม่นบ่พยาพานอ่าแล้วก็ปรากฏว่าอ่าพนักงานเพิ่นว่าเกี่ยวกับเครดิตของเพิ่นอีหยังซี่ละอ่าเพิ่นก็ได้มีการอัดคลิปออกมาได้มีการอ่าเรียกว่าหลายๆคนสิฮู้แล้วล่ะพี่น้องซึ่งล่าสุดนี่คุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นได้ออกมาขอโทษแล้วพี่คำผานเมื่อเช้านี่ล่ะพี่น้องเป็นคลิปแรกเนาะเพิ่นได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอขอโทษทางด้านของผู้บริหารอ่าค่ายใหญ่ว่าซั่นเถาะ
อืม เครดิตบูโร อืม อืม อืม
ค่ายโทรศัพท์ค่ายใหญ่ค่ายนึง
อืม
อืมซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเรียกว่ามันก็เป็นธรรมดาพี่คำผานแม่นบ่มีคนเห็นด้วยก็มีคนเห็นต่างมีคนให้กำลังใจก็มีคนเรียกว่าโอ้บ่น่าเลยจังซี่แหมอืมแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม อืม
แล้วมื้อนี้พี่น้องเรียกว่าหลายคลิปด้วยกันคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างนี่ออกมาอัดคลิปขอโทษรัวๆแต่มีอีกหนึ่งท่านอินฟลูชื่อดังอีกหนึ่งท่าน
อืม
ที่คุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นได้ออกมาขอบคุณ
อืม
นั่นก็คือคุณพี่ซองดูฮีหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีถือว่าเพิ่นเป็นอินฟลูที่มีชื่อเสียง
อืม
อ่าเป็นคนภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพญาคำผานแม่นบ่ล่ะเพิ่นได้มีการเรียกว่าส่งกำลังใจคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างซึ่งคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างนี่เพิ่นก็ได้ออกมาขอบพระคุณซองดูฮีที่คอยเตือนนะครับว่าซั่น
ครับผม อืม
อ่าแล้วก็ได้มีการเปิดแชทเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
พี่ซองเพิ่นว่าจั่งใด
อืม
หลงทางคักอ่าหลงทางคักเพิ่นว่าผมว่าสิบอกอยู่แต่อยากให้เจ้าเดินไปก่อนพอสุดท้ายเจ้าพลาดผมก็อยู่ข้างๆอยากให้เจ้ารับรู้เองเพิ่นว่า
อืม
คุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นก็ว่าผมยอมรับครับว่าผมผิดที่บ่ไตร่ตรองให้ดี
อืม
อืม จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ใครเตือนเราเราก็ไม่ฟังทั้งสิ้นเพิ่นว่าพี่ซ่องว่าเพราะส่วนหนึ่งเราอาจจะทะนงตัวอ่าเฮามีเงินเฮามีชื่อเสียงเป็นหยังเฮาต้องฟังผู้อื่นจังซี่นะจนลืมคิดไปว่ามื้อหนึ่งจากคนฮักอ่าจากคนฮักเฮาอาจจะกลายเป็นคนซังจังซี่ก็ได้
อืม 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 ครับ
อ้าว
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ถ้าฟังจากอ่าทางพอเซฟกระทะห่างว่าตอนนี้บ่ว่าสิเป็นลูกเป็นเมียเป็นคนในครอบครัวคือว่าออกไปไสบ่ได้พี่น้อง
คือว่าได้รับผลกระทบหมด
แม่นมีคนด่ามีคนว่ากันเลยอันนี้บ่ได้ฝากไปถึงคนในครอบครัวของคุณพ่อดอกฝากไปถึง เอฟ ซี แฟนคลับเด้อพี่น้องเด้อก็คือเรื่องนี้คันมันแล้วก็ให้มันแล้วไปซะ
อืม
เออเวลาเห็นบ่ว่าสิเป็นทางด้านลูกหรือว่าเมียของอ่าพ่อกระเซฟพ่อเซฟกระทะฮ้างหรือว่าแม้กระทั่งโตพ่อเซฟกระทะฮ้างเองก็ดีพี่น้องไปไสก็ตามกะก็ถือว่าคนเฮามันก็ต้องให้โอกาสกัน
ค่ะ อืม
เออผิดเพิ่นก็ยังกล่าวมาขอโทษเนาะเอาแต่ว่าก่อนอื่นก่อนไปหน้ามาหลังแอดมินหน่อย
ค่ะ
อยากให้ไปฟังทางด้านพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นได้ออกมาขอโทษสังคมเนาะพี่น้องเนาะยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียววางสั้นเป็นจังไดไปฟังกันพี่น้อง
อัดคลิปขอโทษ
กราบขอโทษนะครับ พี่น้อง
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
สำหรับ ครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ ผมบ่ขอโทษไปทั้งสิ้นครับ ลูกเมียก็บ่บ่ได้พาดพิงเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นก็บ่สำบายใจคือกันนอนก็บ่หลับครับสามสี่คืนล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมเว้าได้คำเดียวคือขอโทษครับ ขอโทษแล้วก็ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวครับ ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวบ่ว่าหยังที่เกิดขึ้นก็ช่างครับ ผมน้อมรับครับ น้อมรับคำตัดสินของสังคม น้อมรับคำผิดต่าง ๆ ครับ แต่ว่าอย่าจะไปว่าให้ลูกกับเมียผมนะครับ เพิ่นบ่ฮู้นำครับ เพิ่นบ่ฮู้นำลูกเมียผมเพิ่นบ่ฮู้นำถ้าพี่น้องสิด่าสิว่าผมว่าได้เลยครับ ผมยอมรับผิดครับ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องเด้อแล้วก็กราบขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคุณ
จ้ะ
ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ครับ
จ้ะ
ต่อจากนี้ไปก็เชฟกระทะฮ้างก็จะเป็นคนเก่าแล้วครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือเก่าทำให้ทำหน้าที่ผ่านมากครับ ผมยอมรับว่าผมบ่ได้ไตร่ตรองครับ ไม่ไตร่ตรองรู้เท่าไม่ถึงการ
หู รู้เท่าบ่ถึงการณ์
อิหยังก็แล้วแต่ครับ ถ้าเว้าไปหลายก็สิหาว่าผมแก้ตัวครับ
อ่ะเป็นจังไดพี่น้องอันนี้ก็ขออนุญาตทางด้านคลิปของคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างนำเนาะพี่น้องเนาะเอา
อืม
ขออนุญาตเอาคลิปของเพิ่นมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับฟังไปพร้อมๆกันว่าซั่นเถาะเป็นจังไดพญาคำผานคือเพิ่นว่าล่ะสีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเนาะพี่น้องเนาะคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเพิ่นก็ว่าแล้วด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าซั่นเถาะซึ่งก็ถือว่าครอบครัวของเพิ่นได้รับผลกระทบสำหรับเรื่องเรื่องราวครั้งนี้หลายยุคพญาคำผาน
อืม อืม ครับ
แม่นบ่ล่ะ
อีพอก็ว่าสัญญาว่าสิต่อไปก็สิกลับมาเป็นเซฟกระทะฮ้างคนเดิมว่าซั่นว่า
อืม สิกลับมาเป็นเซฟกระทะฮ้างคนเก่าคนเดิมสิอยู่แบบบ้านๆคือเก่าจังซี่แหม
เออ แม่น อืมอยู่ไร่อยู่นา
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
อยู่หม่องๆแม่งๆ
อ่ะแต่ว่าสิจังใดก็ตามพี่น้องเป็นกำลังใจให้ คือเก่าเหมือนเดิมอ่ะ
เอานั่นล่ะคุณพ่อก็ถือว่า มันมันก็ทุกอย่างที่มันผิดพลาดไปแล้วล่ะเฮามองว่ามันผิดพลาดมันแก้ได้มันก็เป็นบทเรียน
อืม เริ่มต้นใหม่ว่าซั่นเถาะเริ่มต้นใหม่อ่าคนเฮาสามารถเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ได้ตลอด
แม่นถือว่าเป็นบทเรียน
ซึ่งทางด้านของคุณพ่อเซฟกระทะฮ้างเนาะพี่น้องเนาะนอกจากเพิ่นสิออกมาขอโทษ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับ ขอโทษสังคมแล้วเพิ่นยังได้มีการขอโทษครอบครัวของเพิ่นนำ
ครับ
อ่าพ่อขอโทษเด้อลูกที่เฮ็ดให้ลูกต้องลำบากใจพ่อผิดไปแล้วว่าซั่น
ครับ
อ่าแล้วก็มีการโพสต์รูปนี่ล่ะกับลูกสาวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
เป็นจังได๋พ่อใหญ่คำผานปกติแล้วคนไทยนี่เป็นคนที่ว่าให้อภัยกัน
เออ
แม่นบ่บ่เป็นหยังก็เริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันว่าซั่นเถาะนี่ล่ะเพิ่นว่าสังคมโซเชียลโลกโซเชียลพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
มันไปแรงมันไปเร็วแม่นบ่
อืมครับเอานี่ล่ะมีประโยคนึง
อ่ะ แนวใด
ที่อินฟูทุกคนต้องฮู้แล้วครับมื้อนี้อีพอสิปะทะห่างเราฮู้แล้วระวังสิ
วางใด
นั่นก็คือเราได้มาโพสต์เคยได้ยินแต่ว่าระวังทัวร์ลงเด้อระวังทัวร์ลงเด้อเออมื้อนี้ผมเข้าใจแล้วครับผมสิจำไปจนฮอดมือเข้าลงเลยเข็ดแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม
เออหลายๆคนที่ถ้าเป็นอินฟูถามว่าท่านได้หูจักครับว่าระวังทัวร์ลงนี่ถือว่านี่คือตัวอย่างบางตอน
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพิ่นออกมาขอโทษแล้วก็อ่าว่ากันว่าก็แล้วไปให้คำผานเริ่มเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
เออ สู้ อืม กับ อีพอเราก็บ่ได้ผิดอีหยังมากมายดอกเราก็บ่ได้ไปแกล้งผู้ใดเด้ที่จริงแล้วแต่ว่าอ่าคำพูดบางคำพูด
ค่ะ อืม ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับอาจสิฟังแล้วเออข่อยบ่ม่วนแต่จริงๆข่อยเบิ่งอีพอเราเราม่วนอยู่จังซี่แหม
อืม
บัดนี้พอเบิ่งแล้วเออมันมีแต่แนวเครียดๆข่อยบ่ม่วนจังซี่นะ
อืม
เออนั่นล่ะเอ้าต่อไปเราก็สิกลับมาเป็นพอเซปฏิหะทหารคนเดิมคนเก่านะ
อืม
อืมเอาจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาสองคนกะจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เออแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ